ลินขอบคุณค่ะก่อนเอาจุ๊บไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับดีนี่มาปุ้ม
ปุ้งเลย
ปุ้ม
เออ
ทำปุ้ม ปุ้ม
เออ
ปุ้ม
ปุ้งอีก
มัวมัว
มอมอมอ เออ
นี่ มัวปุ้ม
อ่ะปุ้ง
ปุ้ม ปุ้ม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 โอเค we look
ว้า
you look
ว
you look นิกกี้ทำปุ๊บ
ว้าว
Make out here make out make out you come make ปุ๊บ
นี่ เออ
here
โอ้ตังนิกกี้ เห็นไหมโอ้ตังนิกกี้
Okay.
ว้าวแตกแล้ว
โอ
Ja, ลิง kaputt, aber ไม่ปัญหา
้
we have more, ne?
ตังนิกกี้
Wow. Okay, later you, oh, look here.
อื ม
All down Nicky.
อันนี้ของกี้
เออของกี้โอ้
Wow.
ยกได้ไหมโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองโอ้
โอ้นิกกี้ทำนาน นิกกี้ control ดัง หมดแล้ว
อืม หมดแล้ว
โอ้